สวัสดีครับผมวันนี้ Awesome TV จะมาสรุปในส่วนของเนื้อหา End of Zoe กันนะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดูในส่วนของเนื้อหา Not a Hero ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอทางด้านมุมบนขวาที่ผมได้เขียนไว้นั่นเองนะครับและเพื่อนๆต้นเป็นการสรุปเนื้อหา DLC End of Zoe นะครับเบื้องต้นก็สามารถกดบรรยายไทยเพื่อเป็นการเพิ่มอรรถรสในการรับชม ถ้ามาคนที่ยังไม่เล่นเนื้อหาหลักก็สามารถกลับไปเล่นกันก่อนได้นะครับแล้วค่อยกลับมาดูวิดีโอนี้เนาะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
Only I belong here.
I'll send help.
Don't bother. There won't be anyone left to help!
เปิดเรื่อง มานะครับผมจะเป็นช่วงที่อีธานกับมีอาแล้วก็โซอี้พบกันนั่นเองนะครับแล้วก็เหลือเซรุ่มอยู่แค่อันเดียวนะครับผมสำหรับการแก้ไขเชื้อโมนะครับท้ายที่สุดแล้วตอนจบจริงๆก็คือว่าอีธานนั้นฉีดเซรุ่มให้กับมีอานั่นเองนะครับโดยอีธานได้บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเรียกคนมาช่วยนะครับทางด้านของโซอี้นะครับผมก็หนีออกมานะครับผมหลังจากนั้นโซอี้ก็โดนเอเวอรีนนะครับผมขยายแพร่กระจายเชื้อหลังจากนั้นเธอก็สลบไปนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเราตัดกลับมาเราได้รับบทเป็นลุงโจนะครับผมซึ่งแอบดูทหารหน่วยอัมเบร่าที่กำลังตรวจสอบตัวโซอี้อยู่ว่าตอนนี้โซอี้นั้นติดเชื้อแล้วนะครับ
A casualty here.
Hey, I think she was in the dossier.
What the hell you boys up to?
That's her, all right. Zoe Baker. She's still breathing. Call it into HQ.
Did you say Zoe?
Sir, do you live here?
What the hell's wrong with her?
We're here to help.
Zoe!
So everything...
What in God's name have you done?
Sir. Whoa! Stop! Stop!
Oh my goodness, Zoe. What the hell do they do to you?
Listen to me. We're here to help.
No, I don't believe you, boy. Tell me, what kind of help comes in a helicopter gunship?
You don't know what you're
ตอนที่โจเข้ามานะครับก็มีความแบบว่าไม่เข้าใจนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมโซอี้เป็นแบบนี้นะครับก็เลยพาอัดเจ้าทหาร2คนนี้นะฮะแล้วก็ลากไปมัดนะครับผมแล้วก็ เข้าไปถามไถ่นะครับว่าทำอย่างไรเกิดอะไรขึ้นทำไมโซอี้เป็นแบบนี้ทำไมติดเชื้อนะครับผมทหารก็ไม่ยอมบอกนะครับจนกระทั่งโจต้องใช้กำลังนะครับจนกระทั่งโดนบอกออกมานั่นเองนะครับว่าจะต้องไปหาเซรุ่มมา
She's dying, and we're both gonna fucking die if we don't get the fuck out of here right now!
She ain't dead yet, boy. So I figure you better do something about it. For I feed you two little friends outside.
Okay, okay.
There's a cure.
You're lying to me.
I'm not lying. I'm not lying. We were on our way to get her treatment, and you fucked that up when you jumped us. They're probably still waiting for us right now.
Where?
นะครับมารักษาเธอนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้ควบคุมตัวละคร โจนะครับ
They took it to an old shack,
ซึ่งตัวละคร โจก็
not too far from here.
จะเจอโน้ตอันหนึ่งนะครับซึ่งโจเนี่ยดูเหมือนจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านจระเข้นะครับผมแล้วก็พวกสัตว์ต่างๆนะครับคนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านสัตว์นะครับผมซึ่งดูเหมือนว่าจระเข้ในบึงเนี่ยมีความดุร้ายมากขึ้นนะครับผมแล้วก็กัดทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับผมแถมพวกรัฐเนี่ยเหมือนกับว่าจะวิจัยอะไรบางอย่างเหมือนกับว่าที่ทางโน้ตที่ทาง ลุงโจได้เขียนไว้นะครับก็คือไม่มีความเข้าใจอะไรเลยนะครับอยู่ดีฮอก็บินมานะครับหรือว่าเราจะปิดอะไรบางอย่างในการทดลองสัตว์หรือเปล่าอันนี้ทางโจได้เขียนไว้นั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเข้ามาที่บ้านอีกหลังนึงนะครับเราก็จะเจอกับชายทหารที่โดนจัดการเรียบร้อยนะครับ
What the? Yeah. Jesus Christ.
แล้วเราก็เจอกับเซรุ่มหลอดหนึ่งนะครับผมและหลังจากนั้นเรากลับมาบ้านนะครับไฟก็เริ่มลามขึ้นครับลามขึ้นเรื่อยๆจนโจก็เห็นโซอี้เอาเซรุ่มฉีดเข้าไป
Zoe! All right, now just let it work.
แต่ทหารบอกว่าแค่นั้นไม่พอหรอกมันต้องเต็มหลอดซึ่งทหารบอกว่าเนี่ยจะสามารถไปผลิตให้มันเต็มหลอดได้นะครับที่ฐานนะครับ
She needs a full dose to heal completely. There's more at our base. Just untie me, and I'll take you there. Please!
What base?
แต่ว่ายังไม่ทันพูดเลยว่าฐานไหนนะครับอยู่ดีๆก็มีบางสิ่งบางอย่างนะครับฉีกร่างเจ้าทหารคนนี้ทิ้งนะฮะทำให้โจเนี่ย ต้องออกตามหานะครับผมแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไฟมันเริ่มลามเข้าไปนะครับแล้วก็ลุกไหม้นะทำให้ต้องมีการเคลื่อนย้ายแล้วก็หลบซ่อนนั่นเองนะครับผมทำให้โจนะก็ต้องขับเรือช่วยโซอี้หนีไปนั่นเองนะครับ
No!
โจก็ขับพาโซอี้หนีมานะครับจน เจอกับกำแพงอันหนึ่งนะครับที่มีเหมือนกับมีการกั้นอะไรบางอย่างไว้นั่นเองนะครับหลังจากนั้นโจก็พาโซอี้มาซ่อนอีกที่หนึ่งนะครับผม
Now just you wait here. I'll be back with something to make you better.
แล้วโจก็ทำการตามหาฐานที่แอบตั้งไว้ของอัมเบร่าต่อนะครับผมโดยหลังจากที่เดินมาเรื่อยๆก็พบกับโน้ตที่เขียนว่ามีการ ใช้คำสั่งนี้ทันทีนะครับผมโดยเชื้อราเนี่ยได้แพร่กระจายไปทั่วบึงแล้วนะครับแถมยังจะไปแพร่พันธุ์ให้กับเจ้าพวกสัตว์ทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตใหม่ๆนะครับผมหรือว่าเชื้อโมใหม่ๆขึ้นมาอีกนะครับ เราต้องหยุดยั้งการแพร่กระจายนี้นะครับผมแล้วก็ โดยที่ต้องหายาหยุดการแพร่กระจายนะครับผมซึ่งสามารถผลิตได้ที่ฐานเรือใหญ่นั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นเราก็จะทราบเลยว่าเราต้องไปที่ไหนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเจอกับบอสตัวนี้หนึ่งนะครับผมที่มีหน้าตาเหมือนหนวดปลาหมึกนะครับผมแล้วก็มีพละกำลังที่แรงกล้ามากโดยเขาในโจมตีระยะประชิดนะครับโดยการต่อยมวยนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการจัดการเขานะครับผมแล้วก็ผ่านมาที่บึงนะครับ
You ain't gonna bother us no more.
จนมาพบกับทางขึ้นเรือใหญ่นั่นเองจะเห็นได้ว่าจะมีฐาน ที่ผลิตเซรุ่มได้จริงๆนะครับหลังจากนั้นโจก็ผลิตเซรุ่มขึ้นมาสำเร็จนั่นเองนะครับ
This is it. Finally.
หลังจากที่เติมเซรุ่มครบแล้วนะครับก็ต้องไปช่วยรักษาโซอี้นะครับแต่ว่ากลับมาเจอกับเจ้าบอสตัวเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เป็นปลาหมึกนักมวยนะครับที่พยายามจะต่อสู้กับเรานะครับโจก็เลยต้องพยายามจัดการมันให้ได้นะครับแล้วก็เอาชนะมันได้สำเร็จนั่นเอง ด้วยการบิดหัวมันออกมานั่นเองนะครับ
That's how you get it done. I'm coming for you, Zoe.
หลังจากนั้นเราก็มาหาโซอี้นะครับแล้วก็เตรียมที่จะฉีดยาต้านแต่ว่าเจอเซอร์ไพรส์ครับผม
Brought your medicine. You're gonna be fine.
No! No!
เจ้าหนวดปลาหมึกกลับมาอีกครั้งครับยังไม่ตายด้วยครับมีการฟื้นฟูนะครับแล้วก็จับโซอี้แล้วก็เดินทะลุฉากไปเลยนะครับผมแล้วก็เข้าไปในทางเข้ากำแพงใหญ่นะครับโดยที่เราขับเรือตามนั่นเองนะครับ
Where'd they go? Hey! Leave my family alone, asshole! Oh, you're gonna get it.
แล้วเราก็ต้องไปตามหาโซอี้นั่นเองนะครับ จนมาถึงที่โบสถ์นะครับผมแล้วเราก็เจอกับเธอนะครับแต่กลับโดนเจ้าปลาหมึกเล่นงานอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยทำการจับไว้นะครับโดยเจ้าปลาหมึกนะก็ได้ทำการโดนถอดหน้ากากออกไปนะครับ
Jack? What the fuck?
สรุปแล้วเป็นแจ็คเบเกอร์น้องชายของโจนั่นเองหลังจากนั้นโจก็โดนอัดจนสลบไปนะครับตื่นขึ้นมาอีกทีก็อยู่บนโลงศพแล้วนะฮะแล้วก็โดนจับขังไว้แล้วก็ปล่อยลอยน้ำไปเลยโดยแจ็คนั้นเหมือนกับว่าจะพยายามปกป้องโซอี้จากทุกสิ่งที่เป็นอันตรายนะ
God damn it, Jack! Don't you remember your own brother? Don't do it! Don't you touch her! Jack! Let me the fuck out of here! I'm your family! How the fuck can you do this to me? Get me the fuck out of here, Jack!
หลังจากนั้นโจก็ตื่นขึ้นมานะครับแล้วก็พร้อมกับวิทยุแล้วก็ฮอที่ตามมาเยอะมากนะครับแล้วก็บอกว่ามีสัตว์ประหลาดตัวใหม่นะครับผมโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับผมโดยที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนด้วยซ้ำนั่นเองนะครับ
There you are, you son of a bitch. Let's do this.
หลังจากนั้นนะครับเราก็เจอกับกำปั้นไฟฟ้านะครับที่เอาไว้ใช้จัดการกับตัวพวก BOW ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับโดยทำโดย Umbrella นั่นเองนะครับเขาในมันจะมีเขียนโน้ตว่ามันชื่อ code name ว่า AMP 78นั่นเอง
God damn.
Charging.
แต่หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่โจเข้ามาที่บ้านของแจ็คเบเกอร์นะครับก็จะเห็นได้ว่าเราจะเจอกับทางโซอี้นะครับที่นั่งอยู่นั่นเองนะครับหลังจากนั้น แจ็คก็โผล่ขึ้นมาตามสัญชาตญาณในการป้องกันตัวของแจ็คแล้วก็ปกป้องโซอี้นั่นเองนะครับทำให้เกิดการต่อสู้กันระหว่างแจ็คกับโจนั่นเองนะครับ โจก็ทำการล้มแจ็คลงนะครับ โจเนี่ยเอาเซรุ่มมาฉีดให้กับโซอี้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ฟื้นขึ้นมานะครับและหน่วยอัมเบร่าก็มาช่วยพอดีนะครับพร้อมกับคริสนะครับโซอี้ก็ปลอดภัยนะครับผมจากการช่วยเหลือของคริสนะครับ
Weapons down! Weapons down! It's all right. You must be Zoe Baker.
Who the hell's asking?
Chris Redfield. Been looking all over for you. We're here to help.
โดยการติดต่อของอีธานนั่นเองนะครับ โดย หลังจากที่โซอี้นั้นปลอดภัยแล้วนะครับ โจก็มาปลอบโซอี้ว่าทุกคนเนี่ยในครอบครัวเขารักเธอนะ จริงๆเขาไม่อยากทำร้ายเธอหรอก ขนาดพ่อแจ็คนะครับก็ยังปกป้องเธอในวาระสุดท้ายนั่นเองนะครับ
I was trapped with those monsters for 3 years. All of them trying to kill me. I can't believe it's finally over.
You gotta know. Deep down somewhere, they were still your family. And they loved you. Especially your daddy. Even in his final days.
โดยโซอี้ก็ยังรอดเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ได้รับสายจากอีธานนะครับ ว่ามีคนเรียกพวกคริสเนี่ยมาช่วย
Someone wants to speak to you.
Zoe. Zoe, are you there?
It's you! I don't believe it. You actually made it.
We both did.
You didn't forget about me.
I told you I'd send help, and I always keep my promises.
Thank you, Ethan.
ประมาณนี้นะครับผมเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเนื้อหา Resident Evil 7 นะครับ End of Zoe นะครับยังไงฝากติดตามทาง Facebook YouTube แล้วก็ Twitch เช่นเคยนะครับ แล้วก็ถ้ามีอัปเดตเพิ่มเติมในส่วนของเนื้อหา Resident Evil นะครับผมจะทำการอัพทันทีนะครับ แล้วก็อัปเดตข่าวเพื่อนๆทันทีนะครับ และส่วนเนื้อหาเกมอื่นๆก็สามารถติดตามผ่านทาง channel เราได้นะครับ ผมก็พยายามจะทำและเนื้อหาเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวมาพบกันใหม่ครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมสวัสดีครับ